กูเข้าไปในห้อง
เกมนี้เกมสุดท้ายเปล่า
กี่ทุ่ม
ก็เมาแล้ว
สามทุ่มกว่าแล้ว
มึงตื่นได้แล้วมั้งฮะ ฮะ ฮะ
ส่วนนี้ก็ไว้ในห้องนี้แหละ
พี่ให้ก็กินกินเดี๋ยวก็ได้อ้วนอ้วน
เอาพรุ่งนี้นี้มันต้องไปทำให้กินนี่หว่า
อะไร เออ
กูก็ต้อง
กูต้องกูต้องตัดคลิปอีก
ความประสงค์ของฉัน
ใครเลือกใครไหม
สั่งการของคุณ
ก่อน
เฮ้ยสไน นั่นไง
ศพอยู่ไหน
นี่อยู่ห้องไอ้นี่ ห้องออกซิเจนสีน้ำตาลปาดกู กูกำลังจะย้อนเลยเมื่อกี้
เตรียมตาล
ไอ้ปากเป็ดเนี่ยไอ้ปากเป็ดเนี่ย
อะไรปากเป็ดนี่กู
Nope.
อ๋อ
ปัญญาอ่อนปะนี่ฮะ เออ
ไอ้โมโนข้อมูล
มันพุทราเปล่า
เออนั่นแหละ
เห็น sniper ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็น sniper
หายใจได้ออกแล้วค่ะ
เอาสีน้ำเงินออกไปเลยมันกดโหวตไม่ยอมรอ
เอาน้ำเงินออกเลยมันไม่ยอมรอหมออ่ะ
สีน้ำเงินไม่ยอมรอหมอเอามันออกเลย
เอาน้ำเงินออกเลยมันไม่รอหมอ
กินหาพ่อมึงอะ
เอาน้ำเงินออกเลยมันไม่รอหมอ เออใครที่กดรายงานศพไม่รอหมอก็เอาออกเลย
ตอนนี้คุณไม่บอกบทผม
น้ำเงิน
กินหาพ่อมึงเหรอ แม่งตายไง
โคตรมั่วตัวเลยนะ โอ้โหหมด
นั่นไง
มั่วเลยดอก เลยดอก
ไอ้เคแม่งกูโยนมั่วถูกเฉย คิดเลยคิดนึกตอนแรกก็คิดไม่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะเฮ้ยเพื่อนผมไปช่วยสแกนมาดูผมสแกนได้เลย จริงเปล่าวะ ดูผมก็สแกนได้เลยแต่มีคนไปดูเพื่อนก่อนอยากมีพยาน เปิดไฟก่อนเลย
เอ้ยทนายอีกแล้ว
มันตามมาฆ่ากู
ว้า
อืมสีแดง สีแดงค่ะ
หมอตายแล้ว
สีแดง
ไม่มีหมอแล้ว
สีแดง
สีแดงเลยพี่มุ้ง
ใช่ครับผมมีอะไรจะบอก ผมฆ่าสไน
เดี๋ยวต้องโหวตออกเดี๋ยวไปปาดเอง
หนุ่ยต้อง
ไม่พี่บอกไปเลย ไม่ต้องเป็นเวลา
บอกไหน
sniper สีเหลืองครับ แล้วผมอ่ะเป็นนายอำเภอ แล้วผมอ่ะ
แดงอ่ะ sniper
ลูกกระสุนอะอยู่กับ
ไอ้สีแดงมันเป็น sniper มึงไม่ต้องเป็นนายอำเภอหรอกมึงอ่ะ sniper เป้ามันชี้ไปหามึงอ่ะ
เราขอบอกเลย
เป้ามันชี้ไปหาสีแดงอ่ะ
เราเคลมบทนะ เราเคลมบทว่าเราเป็น
เป้ามันชี้ไปหาสีแดงอ่ะเออว่าสีแดงเป็น sniper
เปล่าเราเรา
คือกินอะไรกิน
อะไร
เลย
ตายยังอ่ะ
กดโหวตไปอย่าพูดมากกดโหวตไป
บอยเออสีน้ำตาลอ่ะพี่ย่าไหม
เน่ นายเลิกกินแล้ว
อาจจะโดน
นายเอาเททิ้งเลย
ขวย
โอ้โหเมาเมาเมา
เอาให้มึงกิน
เป็นแต่ผมบอกนี่นะ
เททิ้งสลบ
โคกูไปไหนวะ โคกูให้
อุตส่าห์เลิกกินแล้วยัง
ผมเป็นนายอำเภอ
ก็บอกว่าพอเลย
เลยนายอำเภออะแต่คนอื่นบอกบอกว่ามึงเป็น sniper อ่ะเป้ามันชี้ไปหามึงอ่ะสีแดง
น้ำตาลผมนี้ว่าสีแดงหมอตายยังอ่ะหมอตายยัง
หมอตายแล้วพี่พูดเลยหมอตายแล้ว
แตกไปแล้ว
ไอ้สีดำอะหมอ อะไร
ไหนบอกไอ้แดงเป็นแม่ควาย
พี่แม็ก
เอ้าทำไมทำไมเป้ามันมันชี้ไปหาสีเขียวอีกแล้ววะ เอ้ย เป็นไรวะเนี่ย
สีฟ้าเลย
เอาอะไร
ตัวอื่นไม่โกงได้ sniper ไม่โกงอยู่ตัวเดียวเนี่ย
สีแดงมันปาดไอ้สีเหลืองที่โอ้โห
โอ้โห
ตายอำเภอแล้ว
มันฆ่าสีเขียวกูเลย ไอ้เหี้ย กูสะกดจิตสีเขียวมันยิงสีเขียวเลยแม่งโคตรเหี้ยเลย
มันยังมี sniper อยู่
เขียวไอ้เขียว
นี่ครับบอยอะ ไอ้บอยสบอย บอยก็คือตุนยังบอยมากนะ ไม่เคยดู วี อาร์ โซอ่ะไม่เคยดู วี อาร์ โซอ่ะ
เชื่อเรานะ ครั้งนี้เป้ามันชี้ไปหาไอ้สีพุทราแดงอ่ะ มันชี้ไปหา เป้ามันชี้ไปหาไอ้พุทราแดงอ่ะ ไอ้เป้าเป้าเป้าที่มันชี้เป็นสีน้ำเงินมันชี้ไปหาพุทราแดงอ่ะ
เป้าเป้าเป้า
เอาพุทราแดงออกดิเป้ามันชี้ไปหา
จะเลิกเล่นแล้ว
เราว่าเราน่าจะบวกสีม่วงมากกว่า
ฟ้าแดงเป้ามันชี้ไปหา
บอย สีน้ำตาลบอยได้ตามี
เออกดรายงานไปอย่าพูดเยอะเอ้ย ก็เป้ามันชี้ไปหาพุทธาแดงก็บอกไปก็บอกเรื่องจริงอ่ะเออไม่ได้โกหก ไปหาอะไรดีก็ได้ยินนี่ก็ไม่ได้ยิน
โอเคครับผมไม่รู้นะผมโดน
โอ้ยปูน้องเอง
นั่นเลยออกไปเลย
อ้าวเรียบร้อย อ้าวตายแล้ว
ช่วยด้วย เอา
Huh?
ไปโดนลูกซองอัดหน้า
เอินออกไปดีแล้วไม่อยู่นั้น
มันไม่กด มันไม่กด
เตื้อมาไอ้ดอกเอ้ย
มันไม่ยอมกด
ผมจะเยินพรด้วย
ต้องอยู่ไกลๆหน่อยแล้ว ข้ายังรอดอยู่เป็นไปได้ไงเนี่ย จะปาดได้แล้วปาดได้แล้วจะหาคนปาดแล้วเก็บไว้นานไม่ได้ ก่อนที่ข้าจะไม่ได้ปาดใครเลย ไหนหน้าคนอยู่ไหนวะ นี่ไง ได้กลับคืน ยี่สิบวิ <laughs> ตาย
โอ้
ไอ้สีม่วงแน่นอนแล้ว
เราเลย
สีอะไรนะสีส้มเหรอ
โหวตสีส้มเลย
โอเค สีส้มสีส้ม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โคตรเกลียดระบบ เอ ไอ เลย
โหวตสีอันนี้ก่อนสีส้มเนี่ย
ถ้าสีส้มไม่ใช่โบเราออกก็ได้ ถ้าสีส้มไม่ใช่อะ
เอาสีส้มก่อนได้ไหมสีส้มก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เอาสีส้มก่อน
เหี้ยเอ้ย
เอาส้มก่อนเพื่อน
ไม่ เอ ไอ หู
ส้มแล้ว
วิ่งแย่งเหี้ยอะไร
เรากดส้มไปแล้ว
อะไรนะ ได้โหวตเราเลยเพราะว่า
อย่าบอก อย่าบอกในม่วงเป็นจริงอ่ะเฮ้ย
ไอ้ส้มโหวตเราทำไม
เออ ตัวแฝงจริงด้วย เอ้า เฮ้ย ทำไมไม่จบวะ
เย้
เฮ้ย ทำไมไม่จบวะหืม เฮ้ย ยี่สิบวิยี่สิบวิจ้ายี่สิบวิ ใครใครดูบ้างวะเนี่ย เอ้าไม่มีใครดูเลย
เอ็งเหรอ
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อะไรเดี๋ยวนะซีคิวยังไม่
ใครก็ได้
ซีคิวในห้องประชุมตัวเอง เอาซีคิว อยู่ในห้องประชุมตัวเอง
Is your birthday October
เออเดี๋ยวกู
or December?
อืม
ร้อยสีม่วงใจ
<laughs>
สีแดง สีแดง
กูชนะได้ไงวะเนี่ย
แล้วแต่แล้วสีม่วงมัน
อะไรพี่ตัวกลาง
เออกูชนะได้ไงวะ
ผมไม่ยอมมาสะกดจิตนายวะ
เฮ้ย
เนี่ย
เอ้า
เราไปรูดเรือ
ไอ้ควายมึงไม่ฟังเสียงกูแล้วกูเลือกตัวละครน่ะ
ไม่ได้ยิน
อืมไอ้ชิบหายเอ้ย
ดูดูเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
<laughs> โอเคกันดูจบแล้วบ๊ายบาย